สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้เข้าไปฟังไลฟ์ของเป็ดอีเหลืองนะ ชื่นชม ยกยอ ลูกนอกไส้ แหมลูกฉันนี่เก่ง สามารถ สนสะพายหลายๆช่องเนี่ยคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันตาม ตามลูกสาวของฉันตามอีตับเป็ดเนี่ย เหมือนสนสะพายเอ่ออยากให้ทำคอนเทนต์ สปายหรือน้ำผลไม้พวกพวกมันโอ้โหตามกันจัง เออ ลูกฉันนี่เก่ง อยากให้ทำคอนเทนต์งับงับโอ้โหไม่รู้งับกันไปกี่ช่องสนสะพายเก่ง ไม่ใช่เขาสนสะพายหรอก ลูกมึงแถค่ะลูกมึงแถ ที่เขาออกมาตอบโต้น่ะลูกมึงแถ จริงไหม คำว่างับงับ มันไม่ใช่ศัพท์ภาษาวัยรุ่นมันเป็นศัพท์ภาษาวัยรุ่นอะ อายุเท่านี้แล้วไปทอดสะพานให้เขา ตัวเองมีผัวอยู่แล้ว จริงไหมอันนั้นเขาก็เอาไป เขาก็เอามาคิดสิวิเคราะห์สิพูดวิจารณ์สิคะ ก็คุณออกมาแก้ตัวคุณออกมาแถไง ไม่ใช่ว่าเขาสนสะพายหรอก ลูกคุณน่ะ ขุดหลุมไว้แล้วตกหลุมเอง ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโอ้โหลูกคุณเก่งไปสนสะพายเขา คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองเจ๋ง ขุดหลุมล่อเขาสุดท้ายตัวเองตกหมาตาย ตกหลุมเอง เหมือนกันกับสปาย พวกคุณไปศึกษามาพวกคุณไปศึกษามา เอาจริงๆมึงไปศึกษามาหรือยัง มึงไปศึกษามาก่อนแล้วมึงค่อยออกมาพูดว่าให้พวกมึงไปศึกษาก่อน ว่าสปายมันเป็นเครื่องดื่มควบคุมเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เขาก็ออกมาตอกหน้าสิ ออกมาตอกหน้าลูกมึงอะเป็ดอีเหลือง ไม่ใช่ว่าเขายอมให้ลูกมึงสนสะพายเอาคอนเทนต์งับเอาคอนเทนต์นู่นนี่นั่น แต่ต่างกันกับมึง แต่ก่อนน่ะ มึงยอมให้ไอ้ไหลยอมให้ป้าก้อยสนสะพายมึง ชี้นะตรงนู้นตรงนี้ เป็ดอีเหลืองนะมึงต้องพูดนะคอนเทนต์นี้ มึงก็งับมึงก็พูด เหมือนกัน เขาสนสะพายมึงกี่ปี ตอนนี้แค่เปลี่ยนคนจูงค่ะมึงอะแค่เปลี่ยนคนจูงมึงยังเป็นควายเหมือนเดิม ไม่มีวัวผสมเลยตัวมึงอะ อะไรก็ได้ตัวมึงอะไรก็ได้ขอแค่อยู่รอด ขอแค่มีฟางหรือหญ้าหรืออะไร เศษถุงพลาสติกมึงยังกินเลยอีสัตว์ จริงไหมทำไมกูถึงบอกว่าเศษถุงพลาสติก คอนเทนต์ที่คนอื่นเขาไม่เล่นมึงก็เล่น คอนเทนต์คนอื่นไม่เล่นมึงก็เล่น กูถึงบอกว่ามึงอ่ะแดกแม้กระทั่งถุงพลาสติก ควายอ่ะมึงอ่ะ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้อะไรก็กินไปหมดเลย งับเอาหมด แม้กระทั่งออกมาแก้ตัวให้ลูก มันไม่ใช่กินที่ไหนก็ได้มันไม่ผิดอืมมันเป็นแค่มันเหตุมันยังไม่เกิด เนี่ยไง คอนเทนต์เขาไม่เล่นมึงก็เล่นมึงก็งับกินแม้กระทั่งถุงพลาสติก จริงไหม แล้วมึงบอกว่าสาวจัน พูดบอกว่า มึงต้องอยู่คนเดียวให้ได้ อยู่ในเศษฝรั่งอ่ะ ก็หาว่าสาวจันไปแช่งผัวมึงเหรอ อันนั้นมึงก็คิดว่าเขาแช่งแล้วสิ่งที่มึงพูดล่ะไอสัตว์ สิ่งที่มึงพูดมันหนักหนากว่านั้นอีกตั้งเยอะ มึงยังบอกว่าฉันแค่วิจารณ์เออนั่นก็สาวจันก็วิจารณ์วิจารณ์ชีวิตมึงบ้างแค่นั้นเอง เขาแค่วิจารณ์ชีวิตมึงว่าต่อไปอ่ะมึงต้องหัดไปตลาดคนเดียวอยู่คนเดียว ถ้าผัวมึง ตายหา เดี๋ยวนี้มึงก็งดเหล้าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนผัวมึงแล้วเนี่ย ถ้าไม่หนักหนานะถ้าไม่เห็นอกเห็นใจกันมึงไม่ มึงไม่มึงไม่งดเหล้าหรอก โรคผัวมึงอ่ะใกล้ตายแล้วกูจะบอกให้ มึงกลัวไง กลัวว่าผัวมึงจะจากมึงไป พอจะกลับมาประเทศไทยมึงก็กลับไม่ได้อย่างที่มึงพูดอ่ะถ้ามันหนักหนาจริงๆอีฉันก็ขายแล้วก็ กลับมาอยู่ประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของมึงเยอะแยะ แต่มึงพูดแต่พอมึง มึงนึกขึ้นได้เหรออีฉันเนี่ยก็อยู่ได้ค่ะอีฉันอยู่ได้เป็นคนเศษฝรั่งสัญชาติทุกอย่างเลยอยู่ที่เศษฝรั่งหมดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมถึงมึงถึงไม่กลับมา เพราะมันมีหมายไง มึงทำ ครอบครัว วงตระกูลอ่ะ ส่งมึงเรียนส่งมึงเรียนหนังสือ กับมีคดีความ ตำรวจเอาหมายไปถึงบ้านมึงอ่ะ พ่อมึงรับได้ไหม พ่อมึงก็รับไม่ได้ ญาติพี่น้องมึงรับได้ไหมเขาคิดว่ามึงเนี่ยไปทำงานมีผัว มีอามีครอบครัวที่ดี แต่สุดท้าย ตำรวจนำหมายไปที่บ้านค่ะ เรื่องอะไรรู้ไหมไปด่าทอคนอื่นเขา จริงไหม ในหมายมันเขียนว่ายังไงทำไมมึงบอกว่าโอ้ถ้าได้รับหมายแล้วดิฉันจะเอาออกมาอ่านให้ให้ฟังนะคะว่า เขาแจ้งอีฉันเรื่องอะไร ไหนละเอาออกมาสิ อย่านะมีการขู่ด้วยนะนี่ตอนนั้นน่ะมีการขู่ด้วยว่า อย่านะคะอืมอย่าเอาคลิปที่มันหมดอายุไปแจ้งความนะคะ มันหมดอายุหรือยังล่ะ เออมันหมดอายุหรือยังเอาออกมาโชว์หน่อยสิ ที่อีฉันด่าคุณยายไปอีฉันก็ขอโทษแล้ว แสดงว่ามึงด่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนี่ยมันถึงไม่หมดอายุ เขาเอาคลิปไหนล่ะที่ไปแจ้ง มึงมึงรู้หรือเปล่า แสดงว่ามึงด่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาทนไม่ได้ แล้วทำไมกูถึงเรียกว่า เป็ดอีเหลืองอีตับเป็ดเป็นสัตว์นรกเหรอ เพราะอีตับเป็ดมันเป็นลูกลูกของยาย มึงไปเชียร์มึงไงมันอนุญาตมัน สนับสนุนให้เป็ดอีเหลืองด่าแม่มันไง ด่าแม่แท้ๆแม่ในสายเลือดน่ะ กูถึงเรียกว่าสัตว์นรกทั้งสองตัว ทำไมล่ะเป็ดอีเหลือง ไม่กล้าเอาออกมาโชว์เหรอเอาออกมาโชว์สิทางบ้านมึงต้องแจ้งให้มึงดูรู้แล้วแหละว่าหมายมาถึงบ้านแล้วนะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้เขาแจ้งมึงแบบนี้ เป็ดอีเหลืองเอาออกมาโชว์สิ ไหนมึงบอกว่ามึงขอโทษมึงไม่ได้ด่าไง จริงไหม แล้วอีตาเป็ดก็ออกมาการันตีว่าอยู่กับมึงเนี่ย มันมีความจริงใจมันมีความอบอุ่น แล้วพอแล้วพอกูด่าเป็ดอีเหลืองหรือว่าไอ้ไหลด่าเป็ดอีเหลืองเนี่ยหาว่ากูเนี่ยไม่รู้จักมารยาทไม่สมควรไม่เหมาะไม่สมควร ที่จะไปด่าเป็ดอีเหลือง แล้วมึงสมควรแล้วเหรอ อีตาเป็ดมึงสมควรเหรอมึงไปสนับสนุนให้เขาด่าแม่มึง มันสมควรไหม แล้วคนที่มึงรักและเคารพ มาด่าแม่ในสายเลือดของมึงอ่ะมันสมควรไหมล่ะ ในสิ่งที่พวกมึงร่ำเรียนมา มันไม่ซึมซับเข้าสมองพวกมึงเลยเหรอว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรเที่ยวสั่งสอนแต่คนอื่น จริงไหมเป็ดอีเหลืองมึงร่ำเรียนมาก็สูง เป็นลูกครูบาอาจารย์มึงน่าจะรับรู้ว่าอันไหนสมควรพูดอันไหนไม่สมควรพูด พอเขาพูดกลับพอเขาพูดตอกหน้ามึงบอกว่า ก็พวกคุณมาด่า มาด่าครอบครัวของอีฉัน เปล่าค่ะมึงด่าก่อนกูจะบอกให้ มึงหาว่าครอบครัวกูนี่ต่ำตมโสโครก พ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่มึงสั่งสอนดีตายห่าละว่ะ พ่อแม่มึงอะเป็นครูเป็นเป็นอาจารย์เป็นถึงขั้นระดับอาจารย์ไม่สั่งสอนมึงเลยเหรอ ฮะไม่สั่งสอนมึงเลยเหรอพ่อแม่มึงอะ แล้วมึงเอามาอวดอ้างว่าพ่อมึงเป็นอาจารย์สอนมหาลัยโถ ทำไมมึงไม่ซึมซับบ้างอะลูกอาจารย์เป็นถึง ขโมยอะ มึงไม่ได้รับเรียนมามึงไม่ได้รับ มึงไม่ได้ มีการอบรมสั่งสอนบ้างเหรอว่าการลักขโมยมันผิด พ่อมึงไม่ได้สอนเหรออีสัตว์ แหม เอามาโชว์หน่อยนะ ไหนบอกว่ามึงไหนมึงบอกว่ามึงหยุดด่ายายแล้ว มึงขอโทษแล้วที่ด่าไปมึงก็ขอโทษแล้ว ตั้งแต่วันนั้น เออมันก็น่าจะหมดอายุแล้วใช่ไหมคลิปนั้น แล้วทำไมมันมีการต่อเนื่องมาอีกหรือเปล่า มันถึงไม่หมดอายุ เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่มึงกลับประเทศไทยไม่ได้ตอนผัวมึงเข้าโรงพยาบาลมึงบอกว่าโอ้ถ้าไอ้ป้าไม่อยู่ก็ ฉันก็จะขายนะคะขายบ้าน บ้านแฝดนี่นะคะครึ่งหลังเนี่ย ขายก็อาจจะได้หลายยูโรอยู่ แล้วมึงก็จะกลับมาอยู่ประเทศไทยเพราะประเทศไทยนี่ ทรัพย์สินของมึงนี่เยอะ เยอะแยะ เมื่อไหนมึงบอกวันนี้มึงบอกว่าไม่ ฉันก็ไม่กลับ ถ้ามันหนักหนาก็มี ไม่กลับ ดื้อๆอย่างนี้เลยไม่กลับค่ะเพราะอะไรฉันก็อยู่ได้อยู่ได้ฉันมีลูกสามคนค่ะ อืม แหม ทีนี้ก็อยู่ได้สินะหมายมันไปถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมันก็จะตามไปถึงเศษฝรั่งเองหมายอ่ะ จริงไหม พอมึงบอกเองว่าหนูมึง เอ่อใช้บัตรใช้อะไรทุกอย่างอยู่ที่ เศษฝรั่งหมด เดี๋ยวมันก็ตามไปที่นู่นแหละเพราะคนด่ามันอยู่ที่นู่นไง เหมือนกันกับที่มึงบอกว่า อีฉันเนี่ยจะไม่ฟ้องร้องใครเพราะมันคือการทำงาน อีตับเป็ดมึงฟังไว้นะแม่นอกไส้มึงบอกว่านั่นคือการทำงานเขาไม่ได้รักมึงหรอกอีสัตว์ อย่างโง่งมงาย หูตาสว่างบ้างค่ะ แต่มึงคงไม่เชื่อหรอกเพราะว่ามึงชอบ จริงไหม ที่กูพูดเนี่ย แม้เดี๋ยวเดี๋ยวเอกสารมันจะตามไปที่เศษฝรั่งเอง นะ เป็ดอีเหลืองไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงมึงใช้บัตรใช้นู่นนี่นะอยู่ที่เศษฝรั่งหมดแล้ว เดี๋ยวมันก็ตามไปเดี๋ยวมันก็ตามไปที่อยู่ของมึง รอหน่อยรอหน่อยอดทนรอหน่อย นะไม่นานเกินรอหรอก ไม่นานเกินรอนะ แล้วแม่ที่ดีนะ ถ้ามึงคิดว่านั่นคือเป็นแม่ที่ดีแม่ที่อบอุ่นนะมึงก็เตรียมรอรับหลายๆหลายๆเหตุการณ์ได้เลยนะหลายๆคอนเทนต์ได้เลยนะอีตับเป็ด เออ และอย่างที่กูอยากจะพูดมากมายอ่ะ แบบมันข้องใจกูหนักหนาเป็ดอีเหลืองมึงบอกว่าโอ้โหไอ้ไหลเนี่ยพลาดอย่างแรงเลยเหรอ ไอ้ไหลเนี่ยอยากได้แม่นอกไส้อย่างมึงโถอีสถุน อยากได้มึงเป็นแม่นอกไส้ โอ้ย ได้รู้จักได้รู้จักกับมึงเนี่ยก็ กูว่าเวรกรรมชิบหายแล้วว่ะ